강남스타일
งงอยู่ค่ะคุณตอนนี้
낮에는 따사로운 인간 적인
มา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 หาพี่จ๋าเร็ว
커 피 한 잔에
ไปหาพี่จ๋าเร็วค่ะ
품격 있는 여자 밤이
กำลังสตาร์ทเครื่องค่ะคุณงั้นขออนุญาตประกาศรางวัลนะคะ
กำลังสตาร์ท
ที่ต่อไปเลยนะคะ เป็นหมายเลข 170 ค่ะ หมายเลข 107 170 ค่ะ
หมายเลขหนึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ ขออนุญาตนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนับหนึ่งครับ
ค่ะ และ 170 ครับ นับสองค่ะ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมีไหมครับ
เราจะนับสามแล้วนะคะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนับสามครับ โอเค
ค่ะ ขออนุญาตสลับ
ขออนุญาตอ่าหมายเลขต่อไปที่
อ่ะแล้ว
เออ
รอโทษทุกค่ะ
เออเราท่อนฮุก
오빤 강남스타일
เออ
강남스타일
เอ๊ะ
오빤 강남스타일
อย่าเก็บของหนู
เอออย่าเก็บของหนูไป
เล่นด้วยกันเนาะอ่ะงั้นเป็น
ติดของเล่นน่าดูเลยนะคุณแม่อ่ะแล้วก็หมายเลขผู้โชคดีที่คุณโบจับนะครับ เป็นหมายเลข 187 ครับ 187 อยู่ไหมครับ
จ้ามาเลยค่ะเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
อ่าขออนุญาตนะครับขอทางนิดนึงนะครับ ขอเชิญด้านบนเวทีมาแล้วเครื่องติดแล้วค่ะ
อ่า
โอเค ไหนไหน
오빤 강남스타일
ครับผม เรียกได้ว่าสร้างสีสันให้กับท่านผู้มีเกียรติในในงานนี้นะครับ
อ่า
อ่า โอเค
อ่ะเราจะปล่อยเวทีให้น้องมารีเต้นไปก่อนนะคะ
เราปล่อยเวทีให้น้อง ถ้าทางจะชอบเต้น
ชอบมาก
ครับ ในอนาคตจะต้องแบบเป็นนักเต้น
ใช
มืออาชีพแน่
่
บางวันก็เต้นจนหลับไปเลยค่ะ
เอาเต้นจนหลับ
ๆอ๋อเต้นจนแบตหมดเต้นจนแบต
มีไปฝันไปเต้นไหมคะ มีละ
อ่ะลุกเลยค่ะเร็วเลยค่ะ
มีละเมอเต้นบ้างไหมคะ
อ่า
อ่าไม่มี
อ่ะ
오빤 강 남스 타일
อ้าวพร้อม
อ่า จะลอง
อ่ามาแล้วมาแล้วเครื่องติดแล้ว
มาแล้วค่ะเครื่องติดแล้วค่ะ
오빤 강남스타일
อ่าครบ
อ่า
cover ด้วยค่ะคุณ
cover cover dance ด้วยนะ
อ่า
오빤 강남스타일
เอขอเสียงปรบมือให้น้องมะลิด้วยครับ
ขอบคุณค่ะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
อ่าเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ
เล่นต่อค่ะ
อ่าเล่นต่อเล่นต่อ
ถ้ามีของเล่นก็จะเล่นอยู่.